สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพามาดูวิธีการเอาจาปลวกนะครับ สมาชิกหลาย ๆ ท่านไม่ทราบว่าจาปลวกคืออะไร เป็นยังไงหน้าตาแบบไหน นะครับ ส่วนวิธีการทำจุลินทรีย์เนี่ยผม ได้เอาลงไว้ในในในกระทู้ให้ดูละนะครับ ก็ไปดูวิธีตามนั้นนะครับ ทั้งจุลินทรีย์เป็นน้ำจาปลวก ทั้งเป็นการขยายเชื้อจุเชื้อจุลินทรีย์เชื้อราที่ทำมาจากจาปลวกนะครับ เราทำไว้แล้วครั้งแรกเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปหาจาปลวกอีกก็ได้เอาเชื้อตัวนั้นไปขยายก็ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งจาปลวกเนี่ย จะมีฤทธิ์ในการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในดินได้ดีมากๆเลยนะฮะนี่ครับจาปลวกคือลักษณะจะเป็นแบบนี้ นะครับ เราก็หยิบเอาแค่แค่ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนฟองน้ำเห็นไหมฮะจะเป็นแบบฟองน้ำ เห็นชัดไหมครับ ขาวๆอย่างนี้เลย เราเอาแค่นี้ครับก็เรียกจาปลวกนะฮะเดี๋ยวเราเอาไปทำจุลินทรีย์เดี๋ยววิธีทำเดี๋ยวผมจะพาทำอีกครั้งฮะเล็กๆอย่างนี้เราเราเก็บเอาให้หมดเลย เนี่ยของดีมีประโยชน์ครับอยู่ในไร่สวนเรามีไม่ต้องไปลงทุนซื้อเยอะแยะนะครับ เราค่อยๆเก็บเอานะครับ เก็บเอามาให้หมดอย่างอย่างเงี้ยฮะ หยิบเบาๆ หยิบเบาๆไม่ต้องไปหยิบแรง เดี๋ยวจะผุนะฮะ ค่อนข้างจะเหมือนคล้ายๆฟองน้ำแต่ค่อนข้างผุนะครับ ค่อยๆเอานะฮะ บางทีบางทีบางรังเนี่ยเราไปเจอเนี่ยเราอาจจะได้เยอะเลยก็ได้ ถ้าเป็นรังใหญ่นะครับเราไม่เอาตัวนะเราเอาแต่นั่น ส่วนดินตรงเนี้ยถามว่ามีเชื้อราไหม ก็ก็มีเชื้อราเหมือนกัน ก็ก็ใช้ได้แต่ว่าประสิทธิภาพจะไม่เท่ากับจาปลูกไม่เท่ากับสมองนะฮะก็ใช้ได้สามารถเอาไปเอาไปปลูกก็ได้นะครับ เนี่ยครับ เห็นง่ายๆเห็นไหมฮะขนาดนี้เราก็สามารถได้เอาไปทำจุลินทรีย์ได้เยอะเลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้ สมาชิกหลายๆท่านที่ไม่รู้ว่าจาปลวกมันคืออะไรท่านคงได้เห็นได้รู้แล้วนะครับ ของดีมีประโยชน์เอาไปพัฒนาเอาไปประยุกต์ใช้สำหรับในไร่ในสวนเรานะครับคลิปนี้ขออนุญาตจบแต่เพียงแค่นี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ